ก็สวัสดีด้วยนะครับอยู่กับผมย่อยแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกมดราก้อนบอลนะครับ เป็นดราก้อนบอล ออนสักอย่างนี่แหละครับ ตอนแรกอะ ตอนที่ผม เพิ่งโหลดมาใช่ไหม คุณก็เซิร์ฟนะครับ นี่ผมให้ดู เซิร์ฟนี้นะครับเซิร์ฟอันที่หนึ่งสุดท้ายนะครับ คือเพียนแรกนะครับ มันจะมีให้เลือกตัวนะครับ แต่อันนี้ผม เลือกเสร็จแล้ว ถ้าผมก็ต้องปรับเลเวลอยู่ อุ้ยใช่ปรับเลเวลอยู่ นี่ครับเป็นตัวที่ผมใช้นะครับ แต่คนรู้ไหมครับว่าชุดนี้มันจะติดตัวมันตั้งแต่เราเลือกไม่ใช่ครับ ชุดเนี้ย ที่เราเริ่มเกมมาเราจะมีชุดกากากรองเท้ากากากมือกากาก ตอนที่เราเริ่มเกมมาจะไม่มีถุงมือกับรองเท้าไม่มีเลยครับ อีกสองอันนี้จะเป็นเพชร กับแอปเปิลเนี่ยแอปเปิลหาได้นะครับ ผมจะไม่บอกแต่คนก็รู้ผมกับแม่ แต่เป็นคนเทพๆอ่ะเขาก็จะกลายร่างเป็นลิงได้ ถ้ากดที่แอปเปิลก็จะกินแอปเปิลแล้วก็จะเพิ่มเลือดนะครับ ถ้าเกิดข้อขัดข้องอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับ นี่ผู้หญิงคนเมื่อกี้นะครับแต่เราไปยิงยักษ์ได้เป็นลิงแล้วไหมครับ เป็นลิงแดงนะครับ เขาไปโลกอื่นดีกว่า เรื่องอะไรกัน ภารกิจ ฆ่ามังกรนะครับถ้าคนฆ่ามังกรเสร็จแล้ว คุณ มันก็จะมีตัวสีม่วงๆเนี้ย ขายของเทพนะครับ ก็จะปรากฏตัวออกมา แล้วให้คนซื้อของอย่างสบายใจเฉิบ ถามว่ามันสำคัญใช่ไหม มันสำคัญจะตาย แต่ถ้ามันขายของก็ค่อนข้างที่จะถูกแต่หาเงินยากมาก ค่อนข้างนะครับถ้าเป็นชุดเทพอาจจะแพงมากเลยนะครับ แต่ชุดผมนะขายโคตร นี่ไอ้มันมาจิ้งจอกถ้าเราไม่อยู่ใช่ไหมแล้วเราออกไปแล้วเราตัวค้างอยู่อ่ะมันก็จะขโมยเงินไปตั้งหลายบาทเลยครับ นี่ครับชุดที่ผมใส่อยู่นะ ชุดนี้นะครับ อะไรนี่แหละบอก10ใส่ได้ power 26,000 นะครับ ให้ power ผมนะครับตอนนี้ power 44,000 อ้าวกายล่างอะไรเนี่ย เฮ้ยอยู่ที่กายล่าง 44,380นะครับ นี่ภารกิจก็เป็นสีฟ้าๆตรงนี้นะครับ ถ้าใครอยากได้ชื่อเกมนี้โหลดใน Play Store ได้นะครับผมจะ ไว้ในคอมเมนต์นะครับ นี่คือที่อัพ skill นะครับ มาอัพ skill นี่กว่า skill mana หลอกฟ้าๆเห็นไหมครับ ฟ้าแล้วแต่เราก็จะลดนะครับมันก็คือเลือดเรานะครับ เฮ้ยบินทำไม ยังไม่สั่งเลย มันจะเป็น skill หลายแหลกแพงมาก นี่ครับค่า skill ผมมี20ต้องฆ่าสัตว์ประหลาดเท่านั้นถึงจะได้ค่า skill มานะครับ นี่ภารกิจให้ตามหาดราก้อนบอลทั้ง7ลูก ตามหาอย่างยากเลยอ่ะ ไม่เลยสักลูกเลย เชื่อ นี่ก็คือไปเอาธงนะครับอันแรก ธงถ้าเป็นคนสีเหมือนเราก็จะเป็นพวกเหมือนเรานะครับ ถ้าเป็นธงสีอื่นกับเราก็สามารถต่อยกันได้นะครับ นี่ครับผมมีเพชรอยู่หนึ่งวันหนึ่งมันจะแจกเพชรครั้งหนึ่งครับแต่ถ้าคนเริ่มเกมมาผมก็ไม่รู้ว่าจะมีเงินเท่าไหร่ แต่มีเพชร29อันนะครับตอนนี้ผมเริ่มเกมมัน คุณก็จะ มาเกิดตรงนี้ แล้วคุณก็จะใส่ กางเกงนี้นะครับ เกงอะไรวะ เป็นชุดไหนว่า มีกีพี่แต่ต้นลายมา จะเล่นลายสเตกกันหรือยังแต่ยังไม่เล่นนะครับ นี่ ตอนเกมนี้อะไรครับ นี่ตอน เอ้า ตอนนั้นทำไมถอดกางเกงอ่ะ เฮ้ยอันนี้บอกอะไรวะ โอ้โห บวก HP 100บวกเริ่ม100ก็คือ HP นะครับ บวกไอ้รอสีฟ้ามานานะครับ ไม่ใช่ดิ อ๋อ HP บวก100บวก20 HP ด้วยโอ้โห ยอด ชุดล่ะ บวกอะไรก็ไม่รู้นะครับ บวกท่าต่อยหรือเปล่า พ่อ ไปแล้วแต่ภารกิจเราก็จะมาคุยกับพ่อ นี่ผมจะพาไปตรงที่รับเด็กเอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง ผมต้องไปเก็บเสื้อก่อนดีกว่าเอ้าทางเข้าบ้านตัว อ๋อ เข้าไป นะครับไปเก็บอย่างนี้นะครับ สำหรับคนที่ยัง power ไม่ถึงก็จะไม่สามารถเข้าอื่นๆได้นะครับ นี่ครับไปทางไปหาเด็กนะครับ เข้าไปเลยครับ โอ้ นี่แม่มดขาย คัมภีร์นะครับ นี่แม่มดขายคัมภีร์โคตรโหดนะครับ โหดสัสๆที่จะเป็น1อะไรที่อย่าง8อันจะรักหลังโหดสุดนะครับ นี่นะครับ คัมภีร์ที่โหดที่สุด สีม่วงเนี่ยนะครับ โหดมาก Infinity นะครับ ไม่เงินหมดนะครับ อันนี้ก็จะกากาหน่อยนะครับ แต่ราคาน้อยจะกากานะครับ แต่ดูที่อันที่8ผมไม่เคยเข้าไปอันที่8ก็จะลองเทมอีกนะครับ นี่ครับ สมมติว่าเรา power แล้วเราไปรับเด็กมาก็คือโงกุลนะครับ นี่ครับเป็นน้องที่ตกของโงกุลนะครับส่งก็เก็บไปแล้วนะครับแต่เรา power เยอะขึ้นอ่ะ ไอพ่อก็จะให้โงกุลเป็นลูกของเรา เราก็ต้องดูแลมัน มันจะใส่ชุดโหดกว่าเรานะครับ เฮ้ยแต่ผมก็ไม่รู้อะ ผมเห็นคนเขาใส่ชุดโหดให้พวกโงกุลกัน ผมก็ไม่รู้ล่ะก็ผมจะได้ใส่เพราะมันใส่ชุดโหดหรือว่าต้องหาชุดให้มันใส่เอง ผมต้องแต่ผมต้องซื้อชุดแล้วนะเนี่ยให้โงกุลนะ เราก็เอาโงกุลมาหิ้วแล้วก็ บินแล้วก็เข้ามาบ้านมาหาพ่อแล้วนะครับ รู้ไหมครับถ้ามีคนเข้าบ้านเราจะไม่มีคนอะไรเข้าบ้านเราเลยนะครับ โอ้ดังปอกเลยเอากู ไม่กากัน ให้ผมไม่ได้ว่านะ แต่คนที่ยังไม่เก่งก็ผมไม่ได้ว่าครับผมว่าอันนี้ครับ อย่าเข้าใจผิดกัน นะครับ โอ้โคตรโหดเลยทุกคนโอ้แปด เดี๋ยวจะได้ลิ้มรสชาติกันหน่อย อันนี้เรื่องตัวบริษัท คนนี้อันนี้ก็ได้ พอเข้าแค่10เองก็ตัดเลยแต่ประหลาดเอ้ย แต่มันเงินนี่หว่า เดี๋ยวค่าสัปดาห์เสร็จ ไม่ครับจะเป็นเลือดนะครับ แล้วมันลด เงิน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  ต้องการเงิน มันตีเข้าแค่1เองเหรอเฮ้ยจอกว่ะ โจมตีมันเข้าต้องหลาย นี่นะครับเก็บไม่ได้ด้วย ดูจะแบบพาไปดูถุงมือโหดของผมนะครับ ตอนนี้ผมยังใส่ไม่ได้ นะครับแต่ผมถึงหา power เยอะๆขึ้นเพราะ ได้ใส่ถุงมือได้เพราะถุงมือนั้นต้องใส่ power 50,000เลยเดียวนะครับ ตอนที่ คุณเริ่มเกมมา power คุณก็จะมีน้อยนะครับ ผมไม่รู้เท่าไหร่ ถ้าไปถุงมือครับ คุณไม่เชื่อว่าใส่50,000นะครับมาดูนะครับ ถ้า คุณอยากรู้จักชื่อผมไหมครับ ชื่อผมชื่อ TYU7 TYU8 นะครับ ถ้าคุณชื่ออะไรก็คอมเมนต์ใต้ล่าง ใต้แคปชั่นมาได้เลยนะครับ แล้วผมนี่แหละจะให้ของคุณเอง ผมแจกนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ไม่ต้องให้เหี้ยอะไรกูเลย แจกอย่างเดียวนะครับ ไม่ครับเด็กของทีนะครับ ถ้าเราอยากกดคุยกับตัวอะไรแล้วก็กด double click 2 ครั้งนะครับ นี่นะครับ กด2นี่ไม่เชื่อนะครับดู power 50,000 your power คุณ power 44,570ถ้าคุณ ถ้าคุณจะใส่ไม่ได้จะเป็นตัวอักษรสีแดงตรงสองบรรทัดนี้นะครับ ใส่ได้มันก็จะเป็นอักษรนี้นะครับ นี่สีเขียว power ได้ ผมไม่ได้กินข้าว บ้าหายแล้วนะ แป๊บเดียวเดี๋ยวฉันสบายไหม ไม่ หนูว่าดีไม่ ว่าดีไม่ ว่าดีว่าไม่เล่นอะไรสัก ก็ พูดคำหยาบ ถ้าผม ช่วยนับด้วยนะครับ ช่วยนับด้วยนะครับถ้าผมพูดคุณกี่ครั้ง นะครับ ผมจะไม่พยายามพูดคำว่า ไอ้คำต่อไปบอกเลยนะครับผมไม่อยากพูดอะ เข้าใจไหมครับ ที่จริงผมจะพูดคำว่าอันนั้นเลยนะครับ ผมไม่พูดดีกว่า จะนับไปนับไป คุณก็ สู้ไปสู้มาก็จะพลัง power เยอะขึ้นเองนะครับ ก็นะครับ ผมพูดซ้ำนะครับ ถ้าใครที่อยากเล่นผมจะไว้ในคอมเมนต์นะครับ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนถ้ามีข้อข้องอะไรขออภัยด้วยนะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ